ก็จะอัญเชิญเทพเทวาปู่ย่าตาทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่แลกไร้นาสวนอยู่ในร้านเชียงกงของเราอยู่หน้าถนนภูเขาห้วยไม้ห้วยหนองคลองบึงมาปกปักรักษาเป็นสักขีพยานประสิทธิ์ประสาทพรให้กับคู่บ่าวสาวและครอบครัวและญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ตลอดกาลมั่งมีสีสุขนะ สักเค กาเม จะรูเป สิริคีคารตาเต จัน ตลิเค วิมา เน ทีเปรัตเท จะคาเม ตารุวานะคหะเน เคหะวัตุมมิเข เต ภูมาชยันตุ เท วา ชาราธาราวิสาเม ยะคาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวระวจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัม วานามัสกาโล อายัมพทันตา อาจารย์ อ่าขอเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับผมนะเจ้าบ่าว นะครับอ่าเอาเอาไฟแช็กให้เพิ่น จุดมันคือล่มแห้งทะลัก จุดจุดจุดพอเป็นพิธีนี่แหละลูกพอจุดแล้วดับมันดับกับพอเป็นหยังเออ <coughs> ข้าจะเชิญเทพเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่แหลกไหลนาสวนอยู่ในห้วยเหวป่าไม้ในทวีปในประเทศบุญพระบารมีของพระสักกมุนีผู้ประเสริฐบุญพระบารมีของพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่บุญพระบารมีของท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ดูแลชีวิตมนุษย์โลกจงมาเป็นสักขีพยานประสิทธิ์ประสาทพรหุ้มล้อมด้วยทิศทั้งแปดทิศอันมีทิศปัจจิมทักษิณหรดี บูรพาเป็นต้นณบัดนี้การนี้เป็นการแห่งสู่ขวัญคู่บ่าวสาวการนี้เป็นการแห่ง บายสีสู่ขวัญคู่บ่าวสาวณบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ทธัสสะ บัดนี้เชิญฟังเรื่องบายสีและตอนกู ฉันสิบรรยายยกและอีสันจะสอน เป็นคำก่อนอีสานและกระแสเสียงสันเสกฟังเป็นเอกลักษณ์ไว้ ผู้ฟังได้ยินต่อ ขอเชิญชวนพี่น้อง พ่อและแม่สาธุชนเมื่อสู่คนผู้มาฟังให้เจอจำเอาไว้ นะ บายสีกำลังเริ่มประเดิมมาให้มันมวนสู่ขวัญก่อนทวนทวนจังจบมวนภาคเสียงนะและสู่ขวัญตลอดเรื่องสมบทบาทบายสี ผมยาวลูกหยี สีไข่ก่อนและสู่ขวัญละย้อนอม นะสาธุชนผู้มาล้อมสดับเสียงคู่สุทานนะเป็นธรรมบรรณาการเชิญพ่อแม่พี่น้อง สดับทองนะแม่นสู่ขวัญนั้นทนานนะลานางเอ๋ น้อมนะในตอนนี้หันเข้ามากล่าวเรื่องกระแสเรื่องคำก่อนนะเป็นสู่ขวัญโย โยโกกประเดิมดาซ้อนตามคำสอนบ่ายสี่แลกระแสธรรมมันลำคากล่าวถึงนั่งเทพฟ้าผู้เมียเงาทันพระเอ็นนะพอหนึ่งนั้นยามมนุษย์ลงใหญ่ นะลงไปมนุษย์โลกขอให้โชคยิ่งล้นได้ไปสนเพิงพญา เป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกก็กองกุศลบำเพ็ญตนได้ปรากฏประโยชน์มีคนยอง นะก่อนที่สองนั้นงามเยี่ยมดวงตานี้ละเนตรคือดังตาลูกเนื้อยาขาวคุณนะคุณมัว บาดใช้ลิงและเยี่ยมไปมองให้มิ่งเมื่อยถึงมักถึงอยากได้มองแล้วเปิดบ่เป็นนะพอสามนั้นคอยคิ้วขาดโค้งเหมือนดังคันสอนนะหนตางอนงามลับเลิศวิไลมาละเยี่ยม บัดเนียมชายตาสิงเล็งน้ำไม่หักหอ ยิกคิ้วต่อแต่ละข้างคือสีลมเท้าตายนะพอสีนั้นยามเจ้าวิโอกใหญ่นันลาจากเมืองแมนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ในเสือผุดสนีนี้ถึงโลกีแดนใต้เมืองใดกาต่ำสร้างพุทธนีสือนี่อย่ามีเลยเปลี่ยนแปลงนะพอหานั้นคอยรู้ที่แม่งเกิดลานชาบุตรตา ผู้ที่มีบุญพลาดอกลื่นโคนอยู่ทางไข่ นะชาติต่อไปถึงตายโพธิญาณนั้นลำคาขอให้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าพวงเอาให้ใครควร ข้อหกนั้นวรกายให้เลิศล้วนให้สมส่วนบัดทรงคัน ชาวีวันดูสวยดังบอกมันมีทองนะอย่าคือหญิงอยู่ในห้องโลกาอยู่พื้นล่างอยู่ในแดนโลกใต้ให้ลือแทนแต่พระนาง ข้อเจ็ดนั้นสองทันสวยสลังประดุดปีกจุ่มท้องทันทั้งสองดูเต็มมาเต็งตึงงามเยี่ยม เทียมดังเสาสวรรค์ฟ้าถึงชลากายาย้อนนะชูสลอนเต็งเตาบัดยำเท่ากายายา ข้อแปดนั้นเกษาดำสาดอาเนมนะประดุดปีกผมมาลา แก่ไก่มากระดำดีงอกอย่าแซมซ้อนใด นะคอยดูดีด้วยสวยเป็นธรรมชาติคือดังวาดแต่งแต้มให้งามโกก็ผู้ใด ข้อเก้านั้นสังขาราอยู่โลกไตกะบ่อยู่กี่ลังการจริงแล้ว นะ